พอขนาดทนายมีชื่อเสียงทนายมีฝีมือยังถอนตัวเออไม่ถอนตัวผู้ผิดไม่รับ ด้วยเหตุผลคือไม่ให้เกียรติไม่ให้ใจอะไรตรงเนี้ย มันทำให้ทนายที่อาจจะเป็นพวกรุ่นน้องหรือรุ่นราวคราวเดียวกันหรืออาจจะเป็นรุ่นที่ แก่กว่าบางคนอะไรเงี้ยนะ รู้สึกว่ามันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าหรือว่า คดีนี้มันหนักหนาสาหัสกันขนาดนั้นเลยเหรอทำไมพี่อนันตชัยถึงไม่รับจริงๆแล้วเขาบอกแล้วว่าเนื่องจากเหตุการณ์คือไม่ให้ใจไม่ให้เกียรติใช่ไหม พุ่งพุ่งพุ่งเป้าไปตรงนั้นเนาะ
คือ
รู้สึก
คือคือตัวเนี้ยมันย้อนว่าเออความรู้สึกว่าหนึ่งคือที่พี่น้อง เอฟ ซี เขากำลังดูว่าหนึ่งคือ
อืม
ความเป็นทนายดังกับทนายไม่ดังเนี่ยมีความต่างกันไหมเวลาว่าคดี
มันมันมีความต่างกันในเรื่องของภาพ แต่ทนายดังบางคนว่าความก็ไม่ได้ว่าจะต้องเก่งกว่าคนที่ไม่มีไม่ได้มีมีภาพไอ้ความเป็นนักอ่าทนายดังนะ ก็อย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าอาจารย์ผมที่ว่าความอยู่หรือรุ่นพี่ผมที่ว่าความอยู่นี่ฝีมือดีมาก นะครับผมไม่เชื่อครับ ก็ผมบอกแล้วว่าความเก่งหรือไม่เก่งมันวัดกันที่พยานหลักฐาน
อืม
วันนี้ผมมีคลิปวิดีโออันหนึ่งว่าในกอ แทงคนตายอยู่ในมือผมเนี่ยผมเอาทนายส่วนกลางมาสักยี่สิบคนผมก็ไม่สน ผมเปิดคลิปให้ศาลดูอย่างเดียว ศาลท่านฟังพยานหลักฐานนะครับท่านไม่ได้ดูหน้าทนายว่าหล่อไม่หล่อนะครับ
อืม
ศาลท่านฟังพยานหลักฐานนะครับท่านไม่ได้รู้ไม่ได้ดูว่าทนายคนนี้เป็นทนายเซเลบหรือไม่เซเลบนะครับ นะครับ ผมเองเคยแพ้ทนายรุ่นน้องมาด้วยซ้ำเพราะอะไรครับ หลักฐานเขาแน่นกับผมเขามีหลักฐานเด็ด แล้วลูกความผมไม่ได้บอกผม ถูกไหมฮะการแพ้ชนะไม่ได้อยู่ที่หน้าตา การแพ้ชนะไม่ได้อยู่ที่ว่า ผมเป็นทนายดังเคยออกทีวีมาร้อยกว่าครั้ง นะครับไม่เกี่ยวครับ นะเพราะฉะนั้นศาลท่านดูพยานหลักฐานนะครับศาลท่านมีวิจารณญาณท่านมีดุลพินิจ นะครับวันนี้ถ้ามีคนสิบคนบอกว่าลุงพลเป็นผู้ต้องอ่าเป็นจำเลยกระทำความผิด แต่วันดีคือดีลุงพลมีคลิปวิดีโอสักหนึ่งคลิปว่าลุงพลในขณะเกิดเหตุอยู่ในนี้กับผมเนี่ย คุณว่าศาลฟังใครครับ ถูกไหมครับ ลิ้นคนเราอ่ะมันไม่มีกระดูกนะครับ มันพูดโกหกได้
ด้วยพยานหลักฐาน
นะครับ ลิ้นมันโกหกได้ครับ ผมเคยเจอมาแล้วครับฟ้องเรื่องที่ดินพี่ บรปัก
เขาก็
พยานที่มาที่ญาติหมดเลย
อืม
โอ้เห็นท่านเจ้าเมืองเป็นคนทำกินทำนาทำกินทำนาอยู่นั่นแหละวันวันหนึ่ง นะแต่พอถามลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆ ไม่เคยเดินทางเข้ามาในที่ดินเลย
อืม
บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ห่างไปกี่กิโลประมาณยี่สิบกว่ากิโลครับ
อืม
มึงเห็นได้ยังไง
มาบ่อย
ไม่มาครับ ถามว่าที่นาไปยังไงไหนบอกที่ว่าไปเห็นก็บอกทางไม่ถูกครับพี่ นะครับ
จบเลย
เพราะฉะนั้นคนโกหกครับมันโกหกได้ตลอด ศาลท่านจะมีระบบของศาลที่จะมีการกลั่นกรองคุณไม่ต้องห่วงศาลครับศาลไม่ได้จะไปเล่นตามกระแสโซเชียลไม่มีทาง
ครับ
มีหลายคดีนะครับมีหลายคดีที่ศาลได้มอบความเป็นธรรมอยู่แล้ว
ครับ
อย่างคดีท่านเจ้าสัวท่านหนึ่งทุกคนมองว่าน่าจะรอลงอาญาเพราะว่าเป็นผู้ที่มีอ่ามีบารมีมีเงินมีทองเป็นยังไงครับวันนี้ศาลฎีกาตัดสินสองปีหก
ใช่ครับหนีไม่พ้นความยุติธรรมครับ
เห็นไหมครับ นะครับกินเสือตัวหนึ่งเจอสองปีหกกินสิบตัวเจอกี่ปีบวกเข้าไปนะครับอ่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ
หาเดียวลด
ครับ
วันนี้ผมต้องบอกทุกท่านว่าเราต้องเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมถ้าเราไม่เชื่อมั่นเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมแสดงว่าบ้านเมืองเราไม่มีขื่อมีแป
อืม
ครับ มี
เราเราต้องศรัทธา
เราต้องศรัทธาครับ
ใช่
มี มีคำถามหนึ่งอ่ะไม่ถึงว่าหนึ่งคือพี่น้องประชาชนเนี่ย พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย อาจจะไม่รู้ อาจจะมี เอ่อ ความเดือดร้อนหรือ
ไหนไหนพี่บอกว่าถามคำถามเดียวไง อันนี้มันห้าแล้วนะพี่นะ
คำถามนั้นคำถามนั้นหมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว คือความต้องการของพี่น้อง เอฟ ซี หรือหลายๆคนที่มีความเดือดร้อนเนี่ย ด้วยคุณสมบัติของความเป็นทนาย สมมุติว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยจะต้องเดินไปหาทนายเนี่ย จะต้องใช้อะไรมั่ง
ต้องเตรียมอะไรมั่ง
เอ่อ เตรียมอะไรมั่ง หรือ หรือจะต้องทนายความปฏิบัติกับลูกความยังไง หรือ เพราะว่าหนึ่งคือลูกความเดือดร้อน
อันนี้จะพาโยงเข้าไปเรื่องไหนแล้วเนี่ย
อ่า ไม่ ไม่ โดยปกติไม่ อันนี้คือโดยโดยเรื่องทั่ว
เอาโดยปกติเอาโดยปกติ
โดยปกติ normal normal เลย
เรื่องทั่วไป เรื่อง ทั่วไป
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวก่อนจะตอบคำถามนี้นะครับผมอ่านคอมเมนต์ของอาจารย์เสนแล้วท่านทนาย
ไม่ไม่ไม่ต้องโยง ครับ สมไม่สมมติว่าคือลูกความเนี่ย โดย อ้าว ไม่ได้ ไม่ ไม่ต้องโยงนะ
โอเค
ลูกความทั่วไปที่ว่าหนึ่งคืออ่ะ
ผมตอบผมย้ายเป็นสองแนวทางผมรู้ผมรู้ความหมาย
อ่ะว่าหนึ่งคือ มีความเดือดร้อนเนี่ย
โอเคอันนี้ผมเดี๋ยวผมจะตอบให้
ไปหาทนายความ ทนายความจะต้องปฏิบัติกับลูกความอย่างไร
แต่ผมขอตอบ เอฟ ซีอาจารย์เสนนิดนึงก่อนเขาถามว่าแล้วทนายสมเกียรติรู้ได้ไงว่าลุงพลผิดไม่ผิดก็ผมไม่รู้ไงว่าเขาผิดไม่ผิดจริงไหม
อ่ะ
เพราะเราเราไม่ได้
ถ้าผมรู้ว่าเขาผิดเนี่ยผมจะเอาคลิปนะเอาไปส่งศาลเลยให้มันจบกันไปเลยก็เพราะพวกเราที่นั่งเถียงกันอยู่เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าลุงพลผิดหรือไม่ผิด
อ่า
อืม
มีใครรู้มั้งครับยกมือขึ้น
ไม่มีใครรู้
มีใครรู้ไหมครับว่าลุงพลโกหกหรือไม่โกหกไม่มี
มีคนอยู่กรุงเทพ
มันจึงมีกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายที่จะต้องไปเขาเรียกว่าไปกลั่นกรองให้ศาลได้พิจารณาและลุงพลมีหน้าที่ในการพิสูจน์คำพูดพิสูจน์ความเป็นตัวของตัวเองนะเพราะฉะนั้น เอฟ ซี หลายท่านที่บางทีคอมเมนต์มาเนี่ยผมผมพูดเป็นหลักวิชาการท่านอาจจะไม่ต้องเม้นผมกลับมาก็ได้ฟังเฉยๆก็ได้นี่ของอาจารย์เสนเมื่อกี้ผมเลยตอบให้
ครับ
คือแล้วเรารู้ได้ไงว่าลุงพลผิดไม่ผิดลุงพลอาจลิ้นกระดูกลุงพลอาจจะดิ้นได้เหมือนกันก็ไม่มีใครรู้ <coughs> ก็ไม่มีใครรู้ไง
ต้องเอาความจริงมาสู้
ถูก
ด้วยพยานและหลักฐาน
ถ้าวันนี้ลุงพล
หลักฐานจะสำคัญกว่า
โกหก ลุงพลก็สมควรจะไปรับโทษในศาลใช่ไหมครับเพราะศาลท่านก็จะต้องพิพากษา
ครับ
อ่ะย้อนกลับมาคำถามของพี่นักข่าวใช้คำว่านักข่าวจะดีวะ
อืม
ครับดี
พี่ผู้สื่อข่าว
ครับ
<coughs> ว่า
ข่าวท้องถิ่น
ขอน้ำพี่เนี่ยเอามาทั้งขวดเลยนะขอเลยลมมันแรงแห้ง เอาฟัง
จริงๆแล้วเราก็ถาม
คือปกติเนี่ย
เอ่อโดยโดยทั่วไปนะฮะ
ถ้าหากมีคนเดือดร้อนคนหนึ่งที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยต้องการหาทนายความต้องเอาอะไรมาบ้าง
อ่ามีลูกความแล้วก็ไปหาทนายความ อืม
ต้องเอาอะไรมาหาทนายบ้าง
ต้องเตรียม
อ่า หนึ่ง ก็เป็นไปตามอย่างที่ ท่านอนันตอนันตชัยพูด คือแต่ผมให้เรื่องความจริงก่อนนะ คือพี่อนันตชัยอาจจะให้ใจก่อน แต่ผมเน้นความจริงก่อนนะพี่ คือผมมองต่าง
อ่ะ คืออ่ะอันนี้ไม่ได้พาดพิง
ไม่เป็นไรผมพูดได้เลยอันนี้ผมไม่ได้หมิ่นประมาทพี่เขาคือผมยกยกวลีเด็ดของพี่เข้ามา
อัน อืม
พี่อนันตชัยบอกว่าให้ใจใช่ไหมครับแล้วมาให้ความจริงแล้วก็ให้เกียรติใช่ไหมครับแต่ผมมองต่าง ผมมองความจริงมาก่อนเพราะผมเป็นคนชอบความจริง ถ้าไม่มีความจริงมาแต่ถึงแม้ให้ใจก็หมายความว่าผมจะต้องไปโกหกใช่ไหม ผมจะต้องไปสู้ สมมุติว่าเขาเป็นคนผิดจริงผมก็ต้องไปสู้ให้เขาอย่างนั้นใช่ไหม ถูกไหมฮะ ผมเน้นที่ความจริงก่อน ส่วนการที่ทนายความ คุยกันเรื่องของการให้ใจว่าจะต้องให้เกียรติเนี่ยมองได้สองแง่ แง่หนึ่งถ้าคนคนนั้น มีหลายคนบอกลุงพลเป็นคนบ้านๆอาจจะไม่รู้ธรรมเนียม ถูกไหมฮะ แล้วก็อาจจะ ไม่ได้ตีความความหมายของใครบางคนออกไม่ออกอะไรก็ว่าไป ถามว่า มัน มันจะโทษใครอ่ะ
คือคือจริงเนี่ยผมอยากแยกจากที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะ
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยคืออยากอยากชาวบ้านธรรมดาทั่วไปที่ไปหาทนายความ
ก็ความจริงไงพี่พี่ต้องหอบเอกสารเอาข้อเท็จจริงมาให้ทนายวิเคราะห์ก่อนว่าจะรับหรือไม่รับคดี
อืม อ่า อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าเอาไม่เอาความจริงมามาโกหกผมเนี่ย
เนี่ย
การรับคดีที่เกิดขึ้นมันจะเกิดความเสียหายทั้งหมดเลยนะ เช่นคุณจะปรึกษาผมจะให้ผมทำคดีคุณต้องเอาความจริงมาก่อน ทนายเนี่ยที่ดินฉันมีปัญหาอย่างเงี้ยทนายตรวจเอกสารฉันหน่อยเนี่ยข้อเท็จจริงฉันทำนามาอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
โอเคเมื่อได้ความจริงแล้ว การคุยกันจะเกิดการซื้อใจกัน คุณคุณครับคุณจะจ้างผมใช่ไหมพี่ หนึ่งพี่ต้องให้เกียรติผมนะผมเป็นทนายผมพูดอะไรไปพี่ต้องฟังผมนะครับแนะนำผมนะ
อืม
อ่าพี่ นะครับ ข้อเท็จจริงมีอะไรที่ต้องให้ผมอีกไหมครับบอกมาเลย อ่าบอกมานะและสามก็คือเมื่อมันตกลงกันได้คือการให้ใจคือการตกลงกันได้แล้วไง ครั้งแรกที่ทนายเจอกันยังไม่ต้องให้ใจ
<laughs>
เอาใจมาทำไมอ่ะ
เอาความจริงมาคุยกัน
เอาความจริงมาก่อน
เอาหลักฐาน
เฮ้ยเรื่องของคุณมีอะไร เดี๋ยวดูก่อนเออสู้ได้พี่โอกาสแปดสิบโอกาสร้อยหนึ่ง เฮ้ยห้าสิบห้าสิบนะเอากับผมไหม
อืม
พี่ผมพูดให้พี่ฟังนะพี่แพ้ประเด็นแพ้พี่แพ้ตรงนี้นะชนะชนะตรงนี้นะ คือทนายมันเหมือนหมออ่ะ
อา
มันดูเรื่องราวปุ๊บมันสามารถวิเคราะห์โรคได้แล้ว เบื้องต้น จ่ายยาชุดแรกถ้ามันจ่ายยาถูกมันก็คือถูก ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ลูกความมาหาผมเมื่อความจริงมาก่อนค่อยให้ใจ
อืม
เพราะถ้ามึงไม่พูดจริงมากูก็ไม่ให้ใจมึงเหมือนกันอ่าพูดหยาบๆเลยพี่
ครับ หนึ่งก็คือความจริงมาก่อน
นี่ ถูกสำหรับผมนะ
ครับ
คนอื่นจะให้ใจก่อนก็ช่างเขาแต่ผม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 ความจริง
เนี่ยเออนั่น นี่คือทนายสมเกียรติ
ถูก
ความจริงมาก่อน
อ่า ต่อให้ มีความจริงมาไม่ให้ใจผมแต่ถ้าจ้างผมผมเห็นว่าเพื่อความยุติธรรมผมทำ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมานบนอบผมหรอก ทุกวันนี้ผมกับลุงพลก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาจะต้องมา กราบสวัสดีครับสวัสดีทุกวันไม่ต้อง
อันนี้คือ คือโดยทั่วไปโดยหลักของชาว
ใช่
ชาวบ้านที่
สำหรับผมนะอันนี้เฉพาะตัวผมก่อนนะ
ที่ไปหาทนายความนะ
คุณยายคุณตาที่สกลนครที่มาหาผมเนี่ยผมจะบอกคุณตาคุณยายเขาก่อนเลยว่า
ชาวบ้าน
ตา ผมเป็นคนพูดจาผงผางเด้อผมพูดจาไม่เพราะเด้อ ตากลัวเปล่า อ่ะผมเป็นคนพูดอย่างนี้จริงๆแล้วก็บางทีผู้หญิงมาก็อย่าพี่ผมเป็นคนพูดไม่เพราะนะ เวลาผมพูดอะไรไปอย่าตกใจเด้อ คือเอากันแบบนี้ก่อนความจริงก่อน
อืม
เมื่อตกลงกันได้จ่ายตังค์คือให้ใจแล้วไง
ครับ
นะครับส่วนให้เกียรติมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ คุณให้เกียรติผมผมก็ให้เกียรติคุณเป็นเรื่องธรรมดา ก่อนที่เราจะเอาเกียรติเขาเราต้องให้เกียรติเขาก่อนนะพี่ นี่เรื่องจริงนะผมพูดตรงๆนะ
ครับ
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งสอนผมเลยนะครับว่า เราต้องให้เกียรติเขา นะครับการอยากจะได้เกียรติเราต้องให้เกียรติเขาด้วย
สุภาษิตครับสุภาษิต
นะผมมองต่างมุมว่าการทำงานของผมผมจะเอาความจริงขึ้นนำหน้า
หนึ่งก็มุมมองก็ทนายสมเกียรติก็คือความจริงมาก่อนความจริงก็คือความจริงที่
ความจริงมากเนี่ย สมมุติว่า
เรื่องราวที่เกิดขึ้น
ท่านด็อกเตอร์เนี่ยไปโกงเข้ามา
อืม
ผมก็ต้องหาทางแก้ท่านด็อกเตอร์ว่าไปใช้หนี้เขาเถอะ